Good Topup เคียงข้างคุณเข้าถึงทุกคน Good Topup เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นรายรับ Good Topup พร้อมนำความสำเร็จมาสู่นักธุรกิจอิสระทุกท่าน Good Topup เคียงข้างเราทุกคน
สวัสดีค่ะ กันทิชานะคะ วันนี้ขอเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามารู้จักกับบริษัท Good Topup ที่ใช้บริการระบบ โอ เอส โอ ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ กันทิชานะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาแนะนำให้รู้จักกับบริษัท Good Topup นะคะ เริ่มมาใหม่ๆเลยก็ไม่ค่อยมั่นใจใน Good Topup เท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าไม่ทราบว่าบริษัทเนี้ยจะมั่นคงไหม อยู่ตรงไหนแน่นอนนะคะ หรือว่ามีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์แบบไหนนะคะ พอได้เข้ามาสัมผัสแล้วเราก็รู้จักกับบริษัทนะคะ รู้ถึงความมั่นคงของบริษัทนะคะ รู้จักระบบ โอ เอส โอ นะคะ พอได้ใช้ระบบแล้วก็เลยทำให้เกิดความมั่นใจว่าของเราทำได้จริงนะคะ บริษัทมั่นคงจริงนะคะ สามารถฝากชีวิตไว้ที่นี่ได้นะคะ ที่ได้รู้จักกับ Good Topup ก็เกิดจากการที่เพื่อนแนะนำมาให้รู้จักนะคะ พอได้เข้าไปสัมผัสกับระบบนะคะ ได้สัมผัสกับท่านประธานนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ฉันก็เลยตัดสินใจเปิดเป็นศูนย์บริการสมาชิกอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่เปิดเป็นศูนย์บริการสมาชิกก็เพื่อให้สมาชิกที่ของบริษัท Good Topup ไปใช้บริการนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปคีย์รหัสหรือว่าใช้บริการฟัง โอ พี พี ได้ตลอดเวลานะคะ อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องนะคะที่ได้รู้จักกับระบบ โอ เอส โอ เข้ามาใช้ระบบตัวนี้นะคะ เพราะว่าระบบของเราเป็นระบบที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ สามารถที่จะบริหารรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับของเราได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรายจ่ายของเรานะคะ จะใช้จ่ายไปแล้วก็หมดไปเลย ไม่เคยมีรายได้กลับมาเลย แต่ถ้าเราใช้ระบบ โอ เอส โอ เป็นเครื่องมือบริหารรายจ่ายของเรานะคะ รายจ่ายที่เคยจ่ายไปก็จะกลับมาเป็นก็จะกลับมาเป็นรายได้นะคะ แล้วก็เป็นช่องทางสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเราอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็ขอเชิญพี่น้องนะคะ เข้ามารู้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาสัมผัสกับบริษัท เข้ามาทดลองใช้ระบบ โอ เอส โอ ของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่จะเข้ามาใช้ระบบ โอ เอส โอ ของเรา สวัสดีค่ะ